นี่ก็ได้ทดสอบแล้วว่าควบคุมได้ทั้ง สี่สิบ ตารางกิโลเมตร
อืม
ครับ
ครับผม
ลงทุนเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะครับ
อืมใช้ตั้ง
ก็ได้รับได้รับการสนับสนุนอันนี้ต้องขอกล่าวขอบคุณทางคณะกรรมการกตตลของสนนะครับที่ให้เงินสนับสนุนมาก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
ครับ
คาดว่า ภายใน เดือนนี้น่าจะเรียบร้อย
ครับ
ทั้งหมดคงจะได้เริ่มโครงการ
การ การตอบรับของชุมชนของคนในชุมชนนี้ดีไหมที่จะร่วมโครงการวิทยุเครื่องแดงนะ
อบรม โอ้ดีมากเลยครับดีมากเลย
อืม
ทางประธานชุมชนก็บอกว่าร่วมแน่นอน
ครับ
ทางรปภที่อยู่ตามหมู่บ้านก็
ครับ
ก็ทางหมู่บ้านเขาก็เริ่มเริ่มไปประชุมแล้วบางหมู่บ้านก็เริ่มประชุมหารือกันแล้วว่าเอ๊ะจะจัดงบเรื่องอะไรลักษณะแบบนี้เข้ามาดำเนินการแล้วก็
อืม ครับ
ส่วนห้างสรรพสินค้า
อ่าฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สามห้าง
ครับ
ก็ก็เตรียมตัวเรียบร้อยบอกว่า เขาจะเรื่อง
ห้างนี้คือเขาก็มีรปภที่มีวิทยุอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอืม
รปภใช่ใช่ใช่คือบางทีมันก็มีเหตุนะฮะเขาก็ได้อยากจะได้แจ้งลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
ซึ่งปัจจุบันก็มีความร่วมมือกันอยู่แล้วในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว
ครับ เป้าหมายในสน.ประเวศคิดว่าจะมีลูกข่ายวิทยุเครื่องแดงเนี่ยประมาณสักกี่คนฮะในระยะที่เปิดโครงการ
ก็ เฉพาะอาสาสมัครเรา
ครับ
ปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณร้อยกว่าท่าน
ครับ
อืม
ก็คงจะ น่าจะเป็นร้อยครับ
ครับ
ร้อยกว่าท่านนี่คือปัจจุบันคือมาช่วยงานเจ้าหน้าที่ด้านการ
ก็ ในช่วยงานอยู่แล้ว
อ๋อครับ
จราจรด้านปราบปรามทั่วไปใช่ไหม
แล้วก็มีวิทยุอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ ส่วนใหญ่จะจะใช้ ความถี่ที่ ที่ที่ทางราชการใช้อยู่
ครับอืม
ครับ
คือเราอยากจะให้ใช้ที่ เป็นที่ถูกต้องอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะก็เลย
ครับ อืม
คิดว่า ต่อไปก็คงจะใช้วิทยุวอแดง
ครับ
อืม
ในส่วนของ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีอาสาร่วมด้วยเราตั้งเป้าไว้ด้วยเนี่ยนะครับ
อาสาสมัคร ครับ
มันก็น่าจะเป็นผลดีนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ในเรื่องของนักวิทยุสมัครเล่นบ้างฮะ
ครับ
คิดไงกับโครงการนี้ฮะ
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
ครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถ
อืม
ซื้อหาได้เลย
ครับ
นะครับ โดยไม่ต้องสอบเหมือนนักวิทยุสมัครเล่นซึ่งจะต้องมีการสอบ
อืม ครับ อืม
นะครับ เป็น เอ่อ คือในสมัยก่อนนะครับนักวิทยุนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยการที่จะเข้ามาเป็นนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยยากมาก
ครับ อ้าว
จะต้องสอบ
กว่าจะขอรหัสผ่านได้
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเกิดสมมติสอบผ่านแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
ก็ยังต้องมาเอ๊ะเราตกลงเราจะใช้เครือข่ายไหนดี
ครับ
ทั้งเครื่องแดงเครื่องดำอะไรเมื่อก่อนมีแต่เครื่องดำใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี่จะเป็นการที่จะสอบเนี่ย พอสอบเสร็จ
อืม
ฟังผล
อืม
ระยะเวลาการรอคอยฟังผลหนึ่งปีครับ
ครับ
แล้วก็ต้องรออีกหนึ่งปี ตรวจสอบประวัติอาชญากรอีกหนึ่งปีสองปีกว่าจะใช้วิทยุได้
<laughs> กว่าจะใช้วิทยุได้ทั้งทั้งที่บางคนหรืออีกหลายๆคนเนี่ยนะที่มีวิทยุแบบนี้ก็ประสงค์ดีอยากจะแจ้งข่าวสารให้
ใช่ครับ
แต่ทางการเหมือนกับปิดปิดนิดนึงไม่เปิดไม่เปิดกว้างเหมือนกับสน.ประเวศ
ครับผม ครับผม เพราะว่า
อืม
วอเครื่องดำ
อืม
วอเครื่องดำคือเกี่ยวกับ ความมั่นคง
อืม
การที่จะเข้าไปใช้วอเครื่องดำในข่ายนักวิทยุสมัครเล่นนี่จะต้องมีการสอบ
อืม ครับ
นะครับแต่ในปัจจุบันนี้กสทช.ได้อนุมัติเครื่องแดงซึ่งประชาชนสามารถเข้าร้านซื้อได้เลย
อืม
ครับ
ครับ
ให้ทางร้านทำใบอนุญาตใช้ได้เลย
อันนี้นักวิทยุสมัครเล่นดีใจเลย
ครับผมก็นักวิทยุสมัครเล่นในปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็มาเล่นเครื่องแดงเพื่อแจ้งเหตุแจ้งภัย
อืม อืม
นะฮะเพื่อทำการ ระงับเหตุระงับภัยลักวิ่งชิงปล้น
ครับ
ได้รวดเร็ว
คุณทรงพลครับพออธิบายได้ไหมครับว่าเครื่องดำเครื่องแดงแตกต่างกันยังไงแล้วก็เครือข่ายมากน้อยขนาดไหนระหว่าง
อืม
เครื่องดำเครื่องแดง
ครับผมในเครื่องดำนะครับนักวิทยุสมัครเล่นเครื่องดำมีความถี่ที่หนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่หกเมกะเฮิรตซ์
การใช้ ครับ
นะครับผมก็มีแพร่หลายประชากรของนักวิทยุสมัครเล่นมีประมาณเกือบ ห้าแสน คนทั่วประเทศ นะครับ ส่วนเครื่องแดงตอนนี้ยังไม่มีสถิติว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ที่ทราบมาการจดทะเบียนเครื่องแดงเพิ่มขึ้นทุกวันครับ
ครับ ครับ
มากกว่าเครื่องดำแน่นอน
ใช่ครับตอนนี้กำลัง
ทั้งๆที่เครื่องดำเกิดมาก่อน
ใช่ครับ
เนี่ยอยากให้ดูในบนโต๊ะท่านท่านผู้ชม
เครื่องดำนี่เป็นการใช้เฉพาะกลุ่มฮะส่วนใหญ่
คนที่จะเข้ามาใช้เครื่องดำได้จะต้องผ่านการสอบนะครับ
ครับ
ผ่านการสอบแล้วก็หาเครือข่ายให้ได้นะ
ผ่านการสอบ ครับผม
คุณทรงพลช่วยอธิบายวิทยุที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้มีหลากหลายรูปแบบนะเก่าสุดนี่คือรุ่นไหนฮะ
ครับผม เก่าที่สุดเลยนะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นเก่าที่สุด
อ๋อ นี่คือตำรวจใช้
นะครับ ครับผมสมัยก่อนรุ่นนักเรียนในร้อยสมัยก่อน
อันนี้ ตั้งแต่ผมยังเป็นนักเรียนในร้อยอยู่เลยฮะ
ต้องต้อง
อ๋อนี่ประมาณกี่ปีฮะรุ่นนี้
น่าจะมากกว่ายี่สิบปีนะครับตัวนี้
ใช่
คือตำรวจนี่ใช้แล้วก็
ยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
ครับผมเป็นรุ่นแรกที่เข้ามาในวงการนักวิทยุสมัครเล่น
อันนี้คือข้างข้างบนนี่คืออะไรฮะ
เป็นการปรับความถี่
ปรับความถี่
ใช่ครับคือ
ที่บอกว่ากี่เมกะเฮิรตซ์อะไรเมื่อกี้ที่พูดนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บของตำรวจก็ต้องปรับเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ผ่านฟ้าก็ต้องปรับเอาศูนย์นารายณ์ก็ต้องปรับเอา
ใช่ครับผม
เพื่อให้หาความถี่ให้ตรงกันให้ได้
ใช่
ครับ
ศักยภาพในการส่งเป็นไงรุ่นนี้
เครื่องตัวนี้ระหว่างเครื่องกับเครื่องนะครับรัศมีการส่งอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ครับ
ห้ากิโลเมตรขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง
จริงๆได้
อืม
นะฮะ
สักกิโลนะไหมฮะ
กี่กิโลนะ
น่าจะได้กิโลถ้าในเมืองเนี่ย
ในเมืองใช่ไหม
ถ้าในเมืองเนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งกิโลแต่
ได้ประมาณนะ
กิโลเดียวเองอะ
ถ้าใช่
ไม่ไกลแล้วครับ
แต่ถ้ารุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้ก็
ถ้าสมัยใหม่เนี่ย
ก็ใกล้เคียงกันนะคุณทรงพลนะ
ครับน่าจะใกล้เคียงอยู่ที่หลายๆปัจจัยครับหนึ่งถ้าอยู่ใกล้เคียงกับตึกที่ location การ
อืม ครับ อืม
ตึกมีตึกบังหรือว่ากำลังเคลื่อนที่อยู่
อืม ครับ
สัญญาณก็จะด้อยลงบ้าง
อืม
ถ้าอยู่ในที่โล่งสัญญาณก็จะไปไกลมาก
ครับเมื่อก่อนนี้ราคาเท่าไหร่รุ่นนี้
ครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
หมื่นแปดพันบาทแล้วนะ
ครับผมสมัยนักวิทยุสมัครเล่นเข้ามานี่เป็นรุ่นที่ ที่ดิจิตอลยังไม่เข้ามาจะเป็นรุ่นนี้ครับ
อ่า แอบพกกันเยอะมากเมื่อก่อนนี้ เขาเรียก สีลมสายลมใช่ไหมที่ไปไล่จับอยู่ประจำเขาเรียกตรงนั้นคือเขาเรียกอะไรศูนย์สายลมไล่จับนักวิทยุสมัครเล่นกัน
ครับผม ใช่ครับ ศูนย์สายลม ใช่ นะเอ่อเป็นเป็นพวกที่เล่นความถี่เถื่อน
อ่า
ที่ยังไม่ได้สอบผ่าน
ไอแหลมก็ใช้แบบนี้
ใช่ครับ
อ่า
ที่ หลายๆอย่าง
ไอแหลมนี่ใช้แบบใช้ก่อกวนตำรวจคืออย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
เขาเขาเอาไปใช้ได้
ของเขาน่าจะเป็นเครื่องใหญ่นะคือตรงบนนะ
น่าจะเป็นเครื่องใหญ่ครับ
เหรอฮะ
ไม่ใช่เครื่องเล็ก
เครื่องใหญ่แล้วก็เสาอากาศน่าจะเป็นเสาอากาศสูง
อืม
นะครับ
แล้วเครื่องอย่างนี้ แจมกับตำรวจได้ไหมฮะแกล้งปั่นป่วนก่อกวนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ถ้ายิงถ้าถ้ามันป่วนถ้าคิดจะทำทำได้อยู่แล้วฮะ
แต่ตอนหลังนี่เงียบไปนะฮะ
เงียบไปฮะ
สาเหตุที่เงียบผมว่ามีตัวนี้มาแทนมาฮะเขาเขาได้ระบายออกทางนี้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ต้อง
ใช่ไหมคุณทรงพล
ถามคุณทรงพลเลย
ใช่ครับถูกต้องครับจากกสทชนะครับเห็น
เมื่อก่อนนะนักคุณรัฐพลนะแหมจำจำกัดดีนะ ทางนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยก็พยายามที่จะหาเงิน
ครับ
หมื่นแปดพัน บาทเนี่ยมาซื้ออย่างเงี้ยให้ได้แล้วเสร็จปุ๊บโอ้โหไปนี่พกเท่เลยแต่ละคนบางคนนะชอบใจจิตใจเขาชอบนี้เขาไม่คิดอะไรนะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ได้มีพกอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาเล็กลงเล็กลงนะ
เล็กลงเรื่อยๆ
เล็กลง
ครับ
ครับเข้าสู่ระบบดิจิตอล
จากตัวนี้แล้วมาเป็นตัวไหนครับ
จากตัวนี้จะมาเป็นตัวตัวที่นอนอยู่นี้
ตัวที่นอนอยู่ตัวนี้ที่คือคือ
ใช่ครับ
คือคืออะไรฮะ
เป็นเข้าเข้าระบบดิจิตอล
เริ่มเป็นดิจิตอลแล้ว
ใช่ครับ
มีสอง
อ๋อพอ
ซึ่งหน้าจอจะเป็นตัวเลขดิจิตอลครับ
พอเวลากดหาคลื่นความถี่กดตรงนี้ก็เสียงจะดังติ๊ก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 เนี่ยฮะรุ่นนี้ผมรู้สึกว่าผมเคยนักข่าวก็ใช้อยู่นะเมื่อก่อนนี้เขาแอบฟังตำรวจว่าตำรวจไป
ใช่ครับ เป็นระบบดิจิตอลขึ้นมา
ครับ
ไปหาเหตุอะไรหรือไปไล่จับคนร้ายยังไงบ้างต้องแอบฟังครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นเราก็จะตกข่าว
แต่ก่อนต้องต้องแอบฟังเลยครับคุณวิชัย ครับ แต่เดี๋ยวนี้นักข่าวจะฟังเครื่องแดงกันเยอะเพราะว่าการแจ้งข่าวจะรวดเร็วจากพระรามเก้าบ้างจากมูลนิธิบ้าง
ครับและมีเครือข่ายเยอะแล้วอย่างที่คุณทรงมนบอก
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เนื่องจากตอนนี้คือ ในข่ายของเครื่องแดงเปิดเปิดกว้างมากครับ
อืม ครับ
กู้ภัยมูลนิธินักข่าวทุกชนิดพ่อค้าประชาชนหันมาใช้เครื่องแดงหมด
อืม อืม
เพราะว่ากฎ กฎข้อบังคับในการเป็นนักวิทยุสมัครเล่นจะมีมันจะมีข้อกำหนดไว้
ครับ นี่คุณทรงพลพูดงี้ปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงนะสน.ประเวศคิดช้าไปหรือเปล่า
ก็ น่าจะเป็นอย่าง
ทั้งทั้งที่เขาก็มีมาตั้งนานแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แต่อย่างน้อย
จริงๆก็คือว่าเดิมเอ่อเป็นเพราะว่าคือ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันไม่ได้มันเป็นมันเป็นการทั่วไป
ครับ
ครับ
ก็เลยไม่ได้มีว่า จะมา เอ่อ เรียกรวมกลุ่มกัน
อืม
คือ เหมือน
คือมีกระจายกันทั่วไปแต่ยังไม่ถูกจัดระเบียบด้วยกันว่าเราหา
ใช่ฮะ
ครับ
center ให้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณวิชาบอกว่าสน.ประเวศคิดช้าแต่ผมคิดว่ายังดีที่เริ่มคิดเริ่มคิดจะเริ่มทำเริ่มโครงการถือว่าเป็นนำร่องของนครบาลก็ว่าได้นะสน.
อืม ครับ ไม่มีใช่ไหมสอนออื่น
ประเวศตอนนี้
ก็ยังไม่ทราบครับแต่
ครับ
ครับ
ว่าน่าจะน่าจะมีผมคิดว่าน่าจะมีหลายที่เพราะว่าอย่างทางใต้ก็คิดใช้เหมือนกัน
อืม
ครับ
อย่างที่
ทางใต้คือโครงการของพล
โครงการตาสับปะรดหรืออะไรอย่างเงี้ย
พลโทพิเชษฐ์วิสัยจร
พิเชษฐ์วิสัยจร
เป็นโครงการเครือข่ายตาสับปะรด
ครับ
ครับ
ประชาชนเนี่ยผมเห็นคือไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่หาดใหญ่ก็จะมีเครื่องนี้ห้อยอยู่ข้างๆ
ครับ
ไอ้ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
ครับ
พอเวลามีเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็จะฟัง แล้วพอฟังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสังเกตต่อไปว่าเอ๊ะตกลงมันจะผ่านมาทางเราหรือไม่
ครับผม
หรือบางคนเนี่ยเขาบอกว่า แม่ทัพภาคสี่คนก่อนเนี่ยก็อธิบายนะว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามีวิทยุตัวนี้ก็นับว่าดีเพราะว่ามีหลายครั้งที่ป้องกันคาร์บอมได้
ครับ
ใช่ครับ
ในขณะที่ช่วง
ขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ครับ
ช่วงฝนตกน้ำท่วมก็มีใช้นะช่วงนี้คือในพื้นที่นนครศรีธรรมราชก็เริ่มนำวิทยุเครื่องแดงมาใช้เพราะว่าการเวลาน้ำท่วมการสัญญาณโทรศัพท์มือถืออาจติดต่อไม่ได้ใช้เครื่องแดงในการประสานงาน
ครับ อืม ครับรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ฮะคุณทงวน
รุ่นนี้ก็ไล่เลี่ยกันครับประมาณ
หมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นหมื่นกว่าบาทครับ
เปรียบเทียบกับตัวนี้นะใกล้เคียงกันนะแล้วแล้วต่อมาพัฒนามาตัวไหนอีกครับ
ประมาณหมื่นห้าหมื่นหก ก็เป็นตัวเล็กลงมาครับ
ตัวเล็กลงนี่แหละเริ่มเล็กลงศักยภาพการส่งเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นครับมีระบบดิจิตอลมีระบบ
การส่งไกลขึ้นไหม
การการส่งมันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องภูมิประเทศด้วยครับ แล้วก็การส่ง
ตำรวจก็ยังใช้ตัวรุ่นนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ตอนนี้จะไม่ค่อยมีแล้วครับส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ที่ตำรวจจะใช้ก็จะเป็น อ่านี่เป็นที่แบบหลวงแจกก็จะเป็นรุ่นนี้
อืม ใช้ดีกว่าไหมฮะ
ก็ก็โอเคครับ
เกรงใจหลวงหรือเปล่าที่พูดว่าโอเคเนี่ย
ดี ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเพียงแต่ว่า
<laughs> จริงๆแล้วส่งไม่ค่อยออกหรือเปล่า
เป็นลักษณะที่ บังคับด้วยช่องครับบังคับด้วยช่องเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี
อ่า ถูกถูกบังคับเนี่ย
มีความถี่ที่ที่จำกัด
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของเป็นดิจิตอลเนี่ย
อืม
ซึ่งมันก็จะจะใช้ได้ได้เยอะ
ก็คล้ายๆกับตัวนี้หรือเปล่าฮะ
สามารถ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อ่า คล้ายๆกันนะฮะ
อันนี้ก็จะสามารถใช้ครับผม
คล้ายๆกันจะสุอันนี้ไอคอม นะครับนี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่ตำรวจนะครับสน.ประเวศมีโครงการที่เรียกว่า จะให้ประชาชนเป็นตาสับปะรดครับคอยสอดส่องดูแลใช้วิทยุเครื่องแดงครับแจ้งเบาะแสนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูนะครับว่าทางนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหากว่าเปิดกว้างอย่างนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่ามีหลายฝ่ายน่าจะให้ความร่วมมือกับทางการอีกเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ครับครู่เดียวครับ